สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานโดยนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดโครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทย สู่องค์กรแห่งคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้นำบุคลากรเข้าสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บุคลากร จากนั้นเป็นกิจกรรมขอพรจากผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัดทั้ง สิบเก้า แห่ง ได้ร่วมกิจกรรมประกอบพิธีทำบุญตักบาตร และถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้สัมภาษณ์และลงพื้นที่ในการบันทึกเทปรายการเรียนนอกรั้ว ทางสถานีวิทยุทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ หัวข้อกศน.ปักหมุด และพาน้องกลับมาเรียน ณ กศน.อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำบุคลากรในสังกัดเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และร่วมกันท่องค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ทุกเช้าวันจันทร์ เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กร สร้างวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนโดยทั่วไปและรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทยไว้สืบไป วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา นำข้าราชการครู บุคลากร และนักศึกษากศน.ในสังกัด เข้าร่วมการแข่งกรีฑากศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคใต้ เพื่อสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานไว้โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติดรวมทั้งคัดเลือกนักกรีฑาจาก สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้ เพื่อเป็นตัวแทนนักกรีฑาไปแข่งกีฬากศน.เกม ในระดับประเทศต่อไป วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีงานวันครูส่วนภูมิภาค ครั้งที่ หกสิบเจ็ด พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและมอบประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีบุคลากรที่ได้รับรางวัลครูดีศรีสุราษฎร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครูดีศรีกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัดจำนวน สี่สิบเก้า คน โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธาน ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายเทิดไทยธรรมทวัฒน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาญจนดิษฐ์ และบุคลากรในสังกัด ร่วมรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานมูลนิธิพอสว และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมจิบกาแฟแลการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบุคลากรในสังกัด และการทำงานเป็นทีม เพื่อช่วยให้การปฏิบัติงานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคี รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำโดยนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ร่วมสนับสนุนของรางวัล เพื่อร่วมในการออกร้านนาวากาชาด ในงานของดีเมืองสุราษฎร์ และกาชาดจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของนางเบญจพรสมุทรเศรษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอไชยา โดยมีนางอรนิตวันนุช ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี และนายสุภชัยสกุลแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เป็นคณะกรรมการประเมิน ทั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมให้กำลังใจ ณ ห้องสมุดกศน.อำเภอไชยา วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานของนางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดโครงการอบรมคณะกรรมการชมรม To be Number One ของสถานศึกษาในสังกัด ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยแบ่งการอบรมออกเป็น สอง รุ่นคือ รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับเกียรติจากนางละไมสังคนิต ข้าราชการบำนาญที่ปรึกษาชมรม To Be Number One เป็นวิทยากร ทั้งนี้โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานชมรม To Be Number One และการจัดทำแผนพัฒนาโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย คณะกรรมการชมรม To Be Number One ครูที่ปรึกษาชมรม ตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของนางรัชดาสมเพชร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนสัก โดยมีนายสมเชา กาญจนจรัส ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายสุภชัยสกุลแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เป็นคณะกรรมการประเมิน ทั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมให้กำลังใจ ณ กศน.อำเภอดอนสัก วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางบุษบา ณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมประชุมปรึกษาหารือ การดำเนินการโครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยในการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัย ซึ่งกำหนดพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงาน คือห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี โดยมีที่ปรึกษาและคณะกรรมการมูลนิธิ บรรณารักษ์ และบุคลากรผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ กศน.อำเภอกาญจนดิษฐ์ เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรของวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา